ตอนนี้เราอยู่ใน safe zone อย่ามองว่าการเข้าไปคุยหรือการสื่อสารนะแล้วได้เพื่อนอ่ะคือออกจาก safe zone สมมติเราอยากจะรู้จักคนนี้ไปเตะบอลเราไปเตะกับใครได้บ้างเราอยากจะไปทำนู่นทำนี่แถวๆนี้มีร้านอาหาร
ถ้าเราพูดไม่เก่งแต่ว่าเราอยากเข้าสังคมเราควรทำยังไงดีครับพี่ต้อม
ถ้าเราอยากจะเข้าสังคมแต่ว่าเราไม่รู้จะสื่อสารยังไงอ่ะมันเหมือนกับอ่ะตอนนี้เราอยู่ใน safe zone
ครับ
เราไม่กล้าสื่อสาร ดังนั้นอย่ามองว่าการเข้าไปคุยหรือการสื่อสารน่ะ แล้วได้เพื่อนอ่ะ คือออกจาก safe zone ตอนนี้เราต้องมองเริ่มตอนแรกก่อนว่า เราเข้าไปคุยอ่ะ เราเข้าไปสวัสดีอ่ะ คือสำเร็จ ไม่ใช่ว่าการได้เพื่อนสำเร็จ
อืม
เราต้องเริ่มอย่างนี้ก่อน
ต้องเปลี่ยนวิธีคิดอย่างนี้ก่อนอย่างเงี้ยจะมีตัวอย่างเหตุการณ์พอดีเลยครับสมัยชั้นมัธยมอะครับมันมีเพื่อนที่ย้ายเข้ามาใหม่ตอนช่วงประมาณม.4 ครับมันจะมีการย้ายของเด็กใหม่
เข้าใจ
แล้วมีเพื่อนเด็กใหม่อย่างเงี้ยครับเขาอยากเข้ามาคุยกับกลุ่มที่เป็นเด็กเก่าเขาไม่รู้ว่าควรจะเริ่มคุยยังไง
จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ย มันอาจจะแปลกนิดนึงเพราะว่า ปกติเวลาเด็กใหม่เข้าโรงเรียนอ่ะส่วนใหญ่อ่ะนักเรียนเก่าจะเข้าไปคุยก่อนอยู่แล้ว อย่างนี้ที่พี่เจอมานะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าไม่มีคนเข้าไปคุยเลยแล้วเขาต้องเป็นคนเข้าไปเองอ่ะพี่ว่ามันมีวิธีเยอะมากเลยอ่ะสมมติเราอยากจะรู้จักคนนี้
อืม อ่า อืม
เราเห็นว่าเขาดูเข้าใจดีก็ไปถามการบ้านถามอะไรมันก็เริ่มทีละนิดทีละหน่อยกินข้าวที่ไหน เอ้ยเราอยากจะไปเตะบอลเราไปเตะกับใครได้บ้างเราอยากจะไปทำนู่นทำนี่แถวๆนี้มีร้านอาหารอะไรอร่อยไหมพี่ว่า
อืม
มันสามารถเริ่มจากคำถามก่อนได้แต่ เข้าใจว่าถ้าคนนี้แบบไม่กล้าคุยเลยใช่แบบเป็นคนขี้อายเป็นคนอะไรอย่างนี้เลยใช่ป่ะพี่ว่ามันมีหลายวิธีอ่ะเราอาจจะให้ของให้ลูกอมอย่างนี้ก็ได้
อืม อ่าครับ
สะกิดก็ได้ว่าเธอชื่ออะไรแบบชื่ออะไรอะไรเงี้ย ถามคำถามก็ได้เอาแบบง่ายๆ คือเริ่มจากความคิดก่อนแล้วก็ลองลงมือทำโดยที่ไม่ได้หวังผลนะ
อืม หวังผลในที่นี้คือยังไงครับ
หวังเป็นเพื่อนเรามีสิทธิ์รู้จักทุกคนในห้องเรียน
อ๋อ
พี่เชื่อว่าแบบทุกคนเรียนมาก็รู้จักชื่อทุกคนในห้องเรียนถูกป่ะแต่ไม่ได้สนิทกับทุกคนเราคิดถึงหลักความเป็นจริงอะ
อ่า ครับ
ว่า โรงเรียนเก่ามาเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนแต่เขารู้จักชื่อทุกคน ดังนั้นการที่เขาคุยกับ40คนในห้องมันก็แค่รู้จักชื่อ เป้าหมายเราคือแค่รู้จักชื่อก็ได้เราอย่าไปตั้งความหวังถึงคิดว่าเข้าสังคมแบบมีสังคมอะ
เรา เราต้องได้เพื่อนทุกคนใช่ไหมครับ
แต่ก่อนสังคมอะมันคืออะไรตอนนี้ปัญหาของเราคือเรายังไม่กล้าไปคุย
อืม
เราแค่แก้ไขปัญหาตรงนี้ของเราอะ
อืม
แล้ว ถ้าเราไม่กล้าคุยถ้าเราไม่อยากพูด เราให้ลูกอมแต่ถ้าเรากล้าพูดหน่อยเรามันก็จะมีตามโฟล์ การบ้านอะไรมันยังไงบ้างเนี่ยเราก็ใช้คำถามเอา ไปประมาณนี้แต่อย่างที่บอกเริ่มจากความคิดก่อนว่าอย่าเพิ่งคิดก่อนว่ามันจะได้เพื่อนเลย
อยากรู้ความคิดทำไมถึงเข้าไปพูดกับเขาอะครับ
เราเข้าใจคนมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราเป็นเขาอะเราก็คงอึดอัดเราก็คงลำบาก
อืม
เหมือน ไปอบรมห้องห้องนึงแล้วเราอายุมากสุดอะ แล้วเราอาจจะต้องรู้สึกว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเป็นคน ทำนู่นทำนี่คอยรับผิดชอบหรือแม้กระทั่งแบบเราพาน้องๆไปกินข้าวเด็กๆเราก็อาจจะต้องแบบเป็นคนสั่งอาหารเรียกเด็กเสิร์ฟมา
อืม
ประมาณนั้นเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ย เขาเพิ่งมาเขาอาจจะไม่รับรู้อะไรเราก็แค่
เนี่ย
รู้สึกเห็นใจเขาคือนอกเหนือจากพี่ไปรู้จักเขาเองอะ
อืมให้
พี่ก็จะพาเขาไปรู้จักคนอื่นด้วยพาเดินรอบห้องพาไปกินข้าวเพราะว่าเหมือนพี่เป็นคนตอนพี่เรียนพี่จะเข้ากับได้กับทุกกลุ่มพวกกลุ่มแบบ LGBT กลุ่มเตะบอลกลุ่มอ่านการ์ตูนกลุ่มร้องเพลงกลุ่มนอนกลุ่มไม่เอาอะไรในห้องคือพี่
อืม
ไปได้หมดอะแม้กระทั่งถ้าเขาไม่กล้าคุยกับครูอะเราก็จะไปบอกให้ครูมันไม่กล้าคุยด้วยครูไปคุยกับมันหน่อย
รู้จักทุกกลุ่ม ถ้าเรามีเจอเพื่อนอย่างนี้ตอนมัธยมนี้แนวๆนี้นี่รักตายเลยครับ
อืมเหมือนพี่เจอคนที่แบบเข้ามาไม่กล้าคุยแบบขับรถไปส่งที่บ้านเลยจนสนิทกันถึงวันเนี้ย
อืม อืม
เออ
เป็นมิตรภาพที่สวยงาม
อืม
ก็อยากให้พี่ต้อมแนะนำกับคนกลุ่มนี้หน่อยครับว่าเขาควรทำยังไง
กลุ่มที่ไม่กล้าคุยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อันดับแรกเปลี่ยนความคิด ก่อน โดยนับหนึ่ง step แรกนั่นคือสำเร็จไม่ต้องนับถึงเพื่อนแค่แบบไม่กล้าคุยก็แค่กล้าคุยก่อนอาจจะเป็นภาษามือภาษากายก็ได้เริ่มจากภาษากายก็ได้ถ้าไม่กล้าพูดอันดับที่2คือหาทางที่ตัวเองสะดวกที่สุดพยายามทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติตามสถานการณ์มีคำถามต้องเรียนก็ถามอยากจะเอาไปให้ก็เอาไปให้ไม่ใช่แบบตั้งใจจะทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่ไปหมดทุกอย่างทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติอย่าไป
อืม
เปลี่ยนความคิดก่อนแล้วมันก็จะเริ่มดีเอง
ครับ
ก็สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่แบบไม่ได้กล้าเข้าสังคมอาจจะลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะครับเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกเลยที่สำคัญนะครับหรือถ้าใครมีวิธีอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย